สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับนักศึกษากันนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกุลสตรีมูลศิรินะคะ ชื่อเล่นองุ่นค่ะ เรียนคณะศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจชั้นปีที่4ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปวิตาศรีขังภัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเปียว เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจค่ะ
อยากให้แชร์ความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ในการไปเป็นล่ามในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ไปเป็นล่ามในครั้งนี้ก็คือรู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นงานครั้งแรกที่พวกหนูได้ไปทำ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่ามันเป็นงานที่ใหญ่มากๆสำหรับเราสองคน เพราะว่าเรายังไม่เคยไปทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นบ้าง แต่ก็งานก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราค่ะ
ความท้าทายของพวกเราก็น่าจะเป็นเรื่องภาษา เพราะว่า เราไม่รู้ว่าตอนแรกเราไม่รู้เลยค่ะว่า คนที่เราจะไปแปลเนี่ยเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง แต่พอเราไปเนี่ยเราพอรู้ว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะกังวลนิดๆเรื่องว่า เราจะฟังเขาออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยคำศัพท์ที่เขาใช้เงี้ยมันจะยากสำหรับเราไหม
ก็เหมือนกันเลยค่ะ ภาษา สำเนียงอะไรแบบนี้ค่ะ กลัวว่า หลักสิ่งที่เราจะสื่อสารไปเนี่ย กลัวมันจะผิดพลาดอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกหนูสองคนกังวลอยู่ แต่ก็ คนใช่ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่เราประทับใจที่สุดในงานนี้ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจก็คือน่าจะเป็นการที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างค่ะแบบว่า มันตรงกับสิ่งที่เราเรียนด้วยการแบบว่าเจรจาธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช่
ก็สิ่งที่ประทับใจก็ อย่างส่วนตัวหนูชอบแบบพูดคุยกับคนอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูแบบชอบอยากทำตื่นเต้นที่จะทำมันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำให้หนูเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไร connection ที่ดี เพราะว่าจะมี buyer อีกกลุ่มหนึ่งที่เขามาติดต่อว่าแบบอันนี้มาจากที่ไหนเรียนอะไรอยู่ ก็ถ้าครั้งหน้ามีงานอะไรแบบนี้สนใจมาไหม แล้วก็ได้ connection ดีๆด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ